รวจจับกุมแก๊งโจรใจบาปนะคะที่ไปขโมยเงินของตู้บริจาควัดชื่อดังที่จังหวัดบุรีรัมย์ค่ะ ผู้ต้องหานั้นรับสารภาพนะคะว่าก่อเหตุมาหลายหลายครั้งเพื่อที่จะนำเงินไปเที่ยวเตร่ พลตำรวจตรีฉัตรวัฒน์แสงเพชรผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดบุรีรัมย์ได้แถลงผลการจับกุมแก๊งโจรใจบาปค่ะ นี่เขาก่อเหตุไปงัดตู้บริจาคของวัดหงส์หรือวัดศรีสะแรดซึ่งเป็นวัดชื่อดังประจำจังหวัด หลังเจ้าหน้าที่ตำรวจได้นำหลักฐานซึ่งเป็นภาพจากกล้องวงจรปิด เข้าทำการจับกลุ่มคนร้ายได้ภายในรีสอร์ทแห่งหนึ่งที่อำเภอลำปลายมาศจับกุมผู้ต้องหาได้ทั้งหมด 4 คนนะคะ ประกอบไปด้วยนายณัฐพลสินไทยสงฆ์นายอัศดาวุฒิมาลาศรีแล้วก็เยาวชนอีก 2 คน พร้อมกับของกลางก็คือครีมตัดเหล็กรถจักรยานยนต์ 3 คันที่ขโมยมาก่อนที่จะใช้นำมาก่อเหตุเนี่ยแหละค่ะ
จากการสอบสวนผู้ต้องหาทั้งหมดให้การรับสารภาพว่าได้ก่อเหตุงัดตู้บริจาคเฉพาะที่วัดหงส์รวมแล้ว 3 ครั้งนะครับ แล้วก็ก่อเหตุที่วัดเขาพระพุทธบาทกระโดงอีก 1 ครั้ง แต่ละครั้งเนี่ยก็จะนำเงินที่ได้มาแบ่งกัน ก่อนที่จะพากันไปเที่ยวเตร่ซื้อยาบ้ามาเสพ พอเงินหมดก็จะออกก่อเหตุซ้ำแบบนี้อีก เจ้าหน้าที่ตำรวจจึงได้นำตัวผู้ต้องหาทั้งหมดส่งพนักงานสอบสวนสถานีตำรวจภูธรพุทธไทยสงฆ์เพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายนะครับ ก่อเหตุบาปกรรมมากตอนนี้กรรมติดจรวดแล้วนะครับ
ค่ะเพราะฉะนั้นก็ต้องดูกันด้วยว่าเรื่องของปัญหาสังคมแบบนี้ที่ยังคงมีข่าวแบบนี้ให้นำเสนออย่างต่อเนื่องนั้น มันเป็นเรื่องของการที่เยาวชนไม่เข้าถึงเรื่องของการศึกษาเรื่องของการประกอบอาชีพที่สุจริตด้วยหรือไม่
หรือว่าไม่มีคุณธรรมในใจอย่างนี้นะครับ
มาดูต่อๆกันนะคะ
ต่อกันที่อีกหนึ่งเรื่องครับ